พ่อโตแล้วเหรอครับคนที่เราแลนหนีมันสิซื้อซอยปีนขึ้นหัวไปใส่เราสิซื้อซอย เนี่ย สิซื้อซอยสิซื้อซอยมาหนีมาหนีขายยัง ขายยังขายยัง อะโก้ยปีนขึ้นหัวไปเลย คอยสิซื้อซอย ขายยัง
ขายผักเว้าตอบแด้หมูเยาเขาบอก
บอกแล้วเนี่ยสิซื้อซอย มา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 ซื้อซอยเบิดนั่น โอ้ยสิซื้อซอยเฮาสิซื้อซอย เจ้าขายยังขายยัง ขายยัง
ขายผัก
เท่าไหร่เท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่มาเอาเงินมาเอาเงิน เท่าไหร่ เท่าไหร่มาเอาเงิน
เออมาแม่
ที่ซื้อซอยบ่ต้องหาบมาพี่มาพี่ ขายยังไง
ไปเห็นเหล่าพนาหยาดลีรอ จะไปหยาด
เรายังญาติอีกอยู่ เปิดว่าเงินน่ะแล้วขายยัง โอ้ยขายว่าเท่าไหร่
เออเจ้าว่าเมื่อนี้เสร็จแล้วไปได้
ใคร สิบ่อยากได้
เอา
เปิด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 นำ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 
เปิดเปิดนางลงนี่เอาเอาเปิดให้เราเออเออ
อ่า
เออ
ไม่ใช่แห้งขาย
เออ
มันยังอยู่ในหันมันยัง
มาคุงมาคุง
บักฮุง
เออเออคือ
ใส่ใส่ใส่
นี่ผักหอม
ผักหอมมาคุง
เอาเอาออกเบิ่งเอาออกเบิ่งขายหลายบันไดขายหลายบันได เราเรียนเข้ามาในบ้านแม่นี่เด้อย่านอีสัง
เคยย่าน
ย่านหยังคอยก็รูปรอป่านนี่ เราสิ
เออแม่ไม่กุด
เราไว้เรียนนี้ธรรมดาแล้วเราเรียนขวมหัวมาเลย
เอาบอให้เราเบิ่งเออเอา บ่ยันหัวเอา
เท่าไหร่นี่
เขาได้บอกเล่า
เคยย่าน
ขายยังไง แกมาแกมาแกมาซื้อซอยเบิดนี่
เบิ่งนะเอ๊ะ
พอดีไม่ใช่แห้งมันกินอยู่บ้านทุ่ง
จะอยู่บ้านใด
เป็นได อยู่บ้านนาชัย
มันน่าใส่จะจะไปขายใส่
ขายอยู่บ้านชงบ้านชงนี่
ไป เออ
เอามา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 
เอา
โอ้ย ไล่มาเบิ้งมานี่ไล่เงินไล่เงิน
เอออะไรเป็นเงินเอาเอาบ่ได้กินกระตามเอาให้หมูเอาให้เหล้าเอา
เออ
ไล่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 
อืมเอาเว้ามาเว้าแม่เจ้า ก็เขาบอกเขาเอาเงิน
ฮะ
เท่าไรเท่าไรไล่เงินมา
อะไรเป็นเงินให้เหล้าเว้าแม่
มัดเท่าไหร่นี่มัดเท่าไหร่
เออ
มัดเท่าไหร่นี่ ขายอยู่หนาเฮือนแม่นี่แหละ
เว้าให้เหล้าพังแม่มัดเท่าไร
มัดมัดเท่าไหร่นี่
เข้าไป เอาเอา เว้าแม่หมดนี้แล้วปะได้
ไม่ใช่แห้งบ่กิน ฮะ
ไล่ไล่ไล่
แล้วปะได้หมดนี้เลยโลดเว้าหันเอา
อันนี้มัดเท่าไหร่จะขาย
เออ
เพิ่นว่ามัดชิพันเพิ่นว่าแพงโพด
บ่แล้ว
สิบพันเอาหนึ่ง
ชอบ
สอง บักฮวงหน่วยเท่าไหร่
เว้าแม่
จะขายหน่วยเท่าไหร่บักฮวง
หืม หัน บุโก
บักฮุงน้อยว่าได้อี
เว้าให้ละพัง
ฮะ
หน่วยเท่าไดเออ
นี่นี่ นายน้อยเท่าไรสิไล่เงินหาย
อืมหน่วยห้าพันบ่
โย
หน่วยเท่าไดจะเว้าให้เขาเว้าก็
น้อยเท่าไร
บอกเล่า
ฮะ
เอาเลยเขาไป
สามหน่วยชาวพันบ่จ้ะ
เออ
เจ้าของกันตัวเป็นคนขายจะขายยังไง
เออเจ้าหันเว้าเบิ่ง
สามหน่วยชาวพัน
อ่าสามหน่วยเศร้า
อืม
เป็นสี่สิบอันนี้เด้อันนี้
เอาเอาเอาเว้า
มีกุด
อันนี้รับไปได้นี่ก็เว้าให้รับพัง
เท่าไหร่นี่ถุงเท่าไหร่นี่
นี่ห้าพันบ่ตัวนี้บ่
ตัวนี้อีกมังบวบ
บัวเท่าไหร่บักบัวมันจะขายเท่าไหร่
รับไปได้ ห้าพันบ่
อืม
เออหาเว้าตี
จะโมโหราคาเลย
ห้าพันกีบ
เป็นสี่สิบห้าอันนี้เด้นี่นี่เป็นหยองเป็นแหยงนี่
เออ เอาตัวนี้ เอานี่ก็ร่วมกันนี่เอารับไปได้จะสิเว้าเอา
เออ ชาวพัน
เก้าพันเป็นหกสิบห้า เท่านั้นเด้ปุ่มนั่นเด้เท่าไหร่
เอาตัวนี้ห้าพันชะให้เราให้เรา
หืม ชุมนี้เห็นบ่
เออ
ชุมพัก
เออ
เป็นเท่าไหร่
ห้าพัน
หืม
ห้าพันบอก
แต่บ่หู
ว่าหกหกสิบชุมนี้ก็
เออ
นี่ว่าห้าพันหกสิบห้าฉัน
เออก็ร่วมกันทันแล้วเออ
เออ
เป็นเท่าไหร่วะนี่ทั้งเบิด
หกสิบห้าว่าสี่สิบว่าห้าสิบบางอย่างอันนี้ก็ห้าพัน
อันนี้มันว่ามัดละสิบเด้อครับเป็นเศร้าพันบางหงเศร้าพันสี่สิบอันนี้เศร้าพันเป็นหกสิบห้าอันนั้นเท่าไหร่
เออ
เบิดนั่นไหม
เบิดอันนี้ให้แล้ว
เท่าไหร่
เบิดอันนี้แล้วห้าพันผู้ใดอีก
เออ
อยากได้อีก
เป็นเท่าไหร่เป็นเจ็ดสิบ
เป็นเจ็ด
พ่อละบ่พ่อใจละบ่เจ็ดสิบ เรียกอะไรอีก
ให้ชีวิตได้เติมเพิ่มให้ดี
จากแล้วเรียนขามหัวนี้ที่ว่า
เออคนไหนคนไหนอยาก
แล้วขยาน
อย่างนี้สั่งก็จะซื้อซอย
ขยาน
เอาใส่หยังให้วันนี้ให้ใส่เป๋าให้อันนึงได้บ่
เออใส่กระสอบให้เราหมดอัน
แล้วจะคิดคิดเงินให้กับค่าเป๋า
เออกระเป๋าหักไปสิให้
เออเออ
เอาใส่วันนี้เอาใส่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 
ใส่เอาใส่เก็บใส่
เบิดวันนี้เมื่อวันนี้
เอามากับสอบหันเก็บใส่
บ่
บ่ใช่กระชอบปานี่แล้ว
อันนี้เราสลาดอยู่โอ
เอาเออส้ลัดกระมวลเอา
ย
เออ
เฮ้ย เอา
เออ
เจ้าเสียไว้ตำบ่บ่ฮู้
นกโล
มีบ่
บ่ บ่แม่
เจ้าจะได้หยัง
มีแล้ว
บักบัวบ่
บ่นะ
บักบัวบ่ก็จะจ่ายเงินให้ดิขอจ่ายเงินนั่นเอาอยู่บ่ เอาเอาบักบัวเอา
มีกุดมีไฟหมักบวบนี่นะ
บวบเอา เอานี่บักเพชร บักอีหยังนี่ เออเอาเอาเอามีบักเพชรนำให้แม่นี่ให้แม่เด้อ
ดอกมักอันนั้นเออ
บักฮุงบ่เอาอ่ะบ่ตำ
บ่แม่มีเลย
บ่ตำอันนี้เนี่ยมีบ่ปลูกบ่
มีแล้วลูกแม่เออมีเลยมีเลยอืมเอาใส่ให้เรา
มีอยู่ เอา
ผักผงหอมนี่มี
เออ ขอบใจเด้อว่าเราได้ที่
จะซื้อยัง
ซื้อเข้าไป
นี่ไหม
แมน
คำใบ คนงาม
มีกุดบอกจังสั่น
มันน่าใช่
แล้วก็บอกเขาได้ว่า
เท่าไรก็เมื่อกี้เจ็ดสิบ มันว่า
เอามัดให้เรา
เจ็ดสิบ มันนี่เอาไปส่งรถเด้อ
ไปชงเองเลย
คือว่าไปส่งรถ
บอ
ย่าน ย่านนี่สัง เขาว่าอัน เขาว่าปั๊มจะรอก <laughs> เอานี่
มา
ให้แสนหนึ่ง
ฮะดิไปชง
อันนี้ค่าแลนหนีสองพันเช่าพันเอาอยู่บ่
นั่นนั่น
เอาเลยแสนเศร้าเลย
บัดเงินเพิ่นจะได้ฮ่าฮ่านั่นนั่น
แสนเศร้าเลย
เฮ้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 มันเลยพยาน
อันนี้ค่าแลนขามหัว
เออ
เออแสนเศร้าเลยบวกเข้า
ฮัน
จ้า
กันจะได้อีก
นะเฮ้ เฮ้เฮ้บัดเงินเพิ่นจากไหน
เออ บัดขายแลนหนีบัดเงินบัดจากได้
แม่ผู้เดียวคอยคอยอยาก
เอาไปส่งให้เล่านี่ ชิยานอีช่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่านานี่ชื่อเขาได้อยู่บ่
เจอ
เออจะอย่าแลนหนีเด้อวันนี้เด้อ
นี่ไปส่งให้เล่าไปส่งให้เล่าค่ะจะ
ไปส่งแม่กุดไม่กุดคน
เอาแล้วมาเงินฉันปันกัน ให้ปันกันเงิน
นี่แม่เราแหงหยอกเป็นวันนี้
เออ หักปันเงินพันใดโอ้ขอบใจ
อ่าแม่
ดอกขอบใจขอบใจ
กุดกับแชนเช้าแชน
เชเช้า
จะได้น้ำเขาอีก
เออ
อ่ะโก้
ขอบใจเด้อเถาเอ้ย
จ้าจ้าจ้าใช่ละเกือบเจ้า
ฮะ
ใช่เกือบเจ้า โอ้ยเขามีเกือบไม่ให้พ่อตัวเราเด้อครับคนที่เราแลนหนีเหมือนนั้นเราขายบักฮงกันแหละเบิ่งเกือบเล่าวันนี้เอามื้อนี้
ขอบใจ
เอาคู่ใหม่ไปเลย
ขอบใจเด้อที่ใช่ใช่เลยใช่เลยว่าง
ใส่ก่อน ล่องเมืองล่องล่องเลยว่าเนี่ย
บอจังน้อยก่อน
ว่างเพิ่นอยากใช้กองนี่
ได้วะ
ใช้ตีนนี่ อืม
อ่าได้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 
เออ
โอเคมันใหญ่บ่
ขอบใจเด้อตี้
มันใหญ่บ่
ขอบใจเพิ่นแน่
มันใหญ่
ขอบใจเพิ่นแน่
ขอบใจ
อืม
พักกระเบิดเกือบก็ได้เงินก็ได้ โอเคเนาะ
โอ้ย
ชื่อได้ว่าวาสนาชื่อได้ว่า
ได้จื้อใครยังสิบ่จื้อ
อย่าแล่นหนีเด้อวันนี้เด้อ สิแล่นหนีวาสนาแล่นหนีวะ สนาแล่นหนีวะ